เมื่อความสูญเสียมันมากเกินกว่าที่คาดการเอาไว้ สิ่งเดียวที่ดีที่สุดนั่นก็คือถอยไปตั้งหลักก่อน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Movie4U วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ซีรีส์อย่าง Spartacus ซึ่งดำเนินมาถึง EP ที่ 4 ของซีซั่น 2 แล้ว เนื้อหากำลังจะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เพราะตอนนี้พวกพระเอกกำลังถูกไล่ล่าอย่างหนัก พวกเขาต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดออกไปให้ได้ แต่จะต้องสูญเสียใครไปบ้างนั้น คลิปนี้มีคำตอบ หากพร้อมกันแล้วเราไปดูเนื้อหากันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาก็ต่อจาก EP ที่แล้ว หลังจากที่พวกพระเอกไปช่วยนีเวียและหนีออกมาจากเมืองนั้น ตอนนี้พวกทหารโรมันกำลังตามไล่ล่าพวกเขามาอย่างติดๆ ฝั่งพระเอกกับพวกที่เหลือก็พากันนอนราบอยู่บนพื้น เพื่อหลบเลี่ยงสายตาของพวกทหารโรมัน พวกนั้นค่อยๆเดินผ่านพวกเขาไปคนแล้วคนเล่า มีล่าก็พยายามบอกให้นีเวียใจเย็นๆเอาไว้ แต่นีเวียที่เจอเรื่องราวอันแสนสาหัสมาก็ทนความกดดันไม่ไหว เธอรีบลุกขึ้นและวิ่งหนีไปจากตรงนั้น มีล่าที่เห็นแบบนั้นจึงรีบวิ่งตามไป ฝั่งทหารโรมันก็กำลังจะปาหอกใส่มีล่า แต่พระเอกก็ออกมาจัดการทหารคนนั้นไปได้ พวกพระเอกที่หลบซ่อนอยู่ก็ออกมาปะทะกับทหารโรมันเหล่านั้น ส่วนทางฝั่งนีเวียที่วิ่งหนี ในที่สุดเธอก็ถูกจับได้และกำลังจะโดนสังหาร แต่มีล่าก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเข้ามาจัดการทหารคนนั้นในทันที ส่วนพวกพระเอกก็จัดการทหารโรมันเหล่านั้นไปคนแล้วคนเล่า แต่พวกมันก็มีเยอะเกินไป ในที่สุดคนของพระเอกก็โดนจัดการไปหนึ่งคน แต่พวกพระเอกก็ยังสามารถจัดการทหารเหล่านั้นได้จนหมด พวกเขาต่างยืนไว้อาลัยกับพี่น้องที่เสียชีวิต และแล้วมีล่ากับนีเวียก็รีบวิ่งมาตรงนั้นพอพวกทหารโรมันกำลังตามพวกเขามาอีก พระเอกจึงรีบสั่งให้ทุกคนวิ่งหนีไปจากตรงนั้น เพราะตอนนี้พวกเขาเหลือกันแค่ 5-6 คนเท่านั้น ไม่สามารถที่จะต่อกรกับทหารเหล่านั้นได้ และภาพก็ตัดมาที่บ้านของบาเทียตัส ตอนนี้อัลบีเนียสก็ต่อว่าเกรเบอร์อย่างหนักที่ขัดคำสั่งไม่ยอมเอาทหารมาเดินขบวน เพราะมันเป็นการหักหน้าเวลิเนียสอย่างชัดเจน แต่เกรเบอร์ก็ตอบไปอย่างมั่นใจว่าการกระทำของเขานั้นจะไม่สูญเปล่า เขามั่นใจว่ายังไงคนของเขาก็จะได้ตัวสปาร์ตาคัสมาอย่างแน่นอน จากนั้นอิลิเทียก็เข้ามาพูดถึงเรื่องงานเลี้ยงที่จะจัดขึ้นเพื่อต้อนรับเวลินิสมาที่คาปัว ฝั่งเวลินิสเองเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เอออตามทุกอย่าง และไม่ต่อว่าเกรเบอร์อีก และนั่นมันก็ยิ่งทำให้เกรเบอร์ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่เห็นสองคนนั้นจ้องมองกันด้วยสายตาที่หวานแหวว จากนั้นเกรเบอร์ก็มาต่อว่าอิลิเทียอย่างหนักกับสิ่งที่เธอได้ทำลงไป ซึ่งอิลิเทียเองก็บอกไปว่าข้าก็แค่อยากจะช่วยเท่านั้น ไม่มีอะไรแอบแฝงเลยสักนิดท่านสบายใจได้ แต่เกรเบอร์ก็ยังไม่ค่อยไว้ใจสักเท่าไหร่ ตัดภาพกลับมาที่พวกพระเอก พวกเขาพากันวิ่งหนีตายมาอย่างสุดชีวิต จนในที่สุดนีเวียก็ไปต่อไม่ไหว พวกเขาจึงจะหาที่พักแถวนั้นก่อน แต่ในขณะนั้นก็ยังมีบางคนที่คิดอยากจะทิ้งนีเวียเอาไว้ที่นี่ เพราะพวกเขามองว่าหากพาเธอไปด้วยเธอจะเป็นตัวถ่วง และมันจะทำให้ทุกคนตายทั้งหมด แต่ฝั่งพระเอกก็ตอบไปว่าจะทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะเขาได้รับปากกับคิกซัสเอาไว้แล้วว่าจะดูแลนีเวียให้ปลอดภัยให้ได้ ส่วนพวกทหารโรมันอีกกลุ่มใหญ่ก็ได้มาเจอกับร่องรอยการต่อสู้เมื่อตะกี้นี้ และก็ได้จับพวกของพระเอกที่เสียชีวิตห้อยต่องแต่งอยู่บนต้นไม้ เพื่อเป็นการย้ำเตือนว่าไม่มีใครจะมาท้าทายโรมได้ง่ายๆ ในระหว่างนั้นอาโชก็แนะนำให้กลับไปก่อน แล้วค่อยพาคนออกมาไล่ล่าใหม่ แต่คนสนิทของเกรเบอร์ก็ไม่ยอมเขาพูดขึ้นทันทีว่า พวกมันก็แค่ทาสธรรมดาข้างถนนเท่านั้นพวกเราเอาอยู่ และยังคงสั่งเดินหน้าตามหาพวกพระเอกต่อ ฝั่งอาโชเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่า พวกเขาอาจจะเป็นทาสก็จริง แต่ว่าห่างไกลจากคำว่าข้างถนนมากนักเพราะพวกเขาเป็นนักสู้ และคนของท่านก็อยู่กระจัดกระจายอย่างเบาบาง หากมันเป็นแบบนี้พวกเจ้าต้องตายหมดแน่ แต่คนสนิทของเกเบอร์ก็ไม่เชื่อ และยังคงสั่งเดินหน้าลุยต่อ ตัดภาพกลับมาที่บ้านของบาเทตัสในตอนเช้า ตอนนี้อีลิเทียกำลังวุ่นวายกับการเตรียมงานต้อนรับเวลินิสอยู่ และแล้วเธอก็ดันไปเห็นเซเปียมาที่นั่นด้วย ซึ่งมันก็ทำให้เธอแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเธอนั้นไม่ได้เชิญเซเปียสักหน่อย แต่เซเปียก็บอกเธอไปว่าข้ามาขอคำปรึกษาจากลูเคเชียนะ เพราะว่าเธอนั้นกำลังมีแผนอยากจะจับเวลินิส ซึ่งเมื่อเอลิเทียได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าเธอจะมีสามีแล้ว แต่เธอก็อยากได้เวลินิสเช่นกัน ในขณะที่เซเปียไปเตรียมตัว อิลีเทียก็เข้ามาต่อว่าลูเคเชียอย่างหนัก ว่าเธอนั้นไม่เชื่อสิ่งที่ลูเคเชียพูด ว่าจะมีเทพมากระซิบข้างหูของเธอจริงๆ เธอบอกกับลูเคเชียไปว่า เมื่อคนของสามีข้ากลับมาโดยปราศจากสปาร์ตาคัส เมื่อนั้นธาตุแท้ของเจ้าก็จะปรากฏ จะไม่มีใครเชื่อคำพูดของเจ้าอีกต่อไป ซึ่งลูเคเชียเมื่อได้ยินแบบนั้นสีหน้าก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ และทันใดนั้นพวกเธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ทั้งสองจึงรีบออกมาดูที่ระเบียง และก็ได้เห็นทหารกลุ่มหนึ่งที่จับคนมาได้อยู่3คน ลูเคเชียที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจมาก เพราะนึกว่าพวกที่จับมาได้นั้นน่าจะเป็นพระเอกแน่ๆ ฝั่งเกรเบอร์เองก็ดีใจมากเช่นกัน เขารีบเข้ามาเปิดดูหน้าของคนเหล่านั้น แต่กลับไม่ใช่พระเอกเลยสักคน และนั่นมันก็ทำให้เขาผิดหวังเป็นอย่างมาก ซึ่งเมื่ออีลิเทียเห็นแบบนั้นก็ยิ้มออกทันที เพราะคำทำนายของลูเคเชียนั้นไม่ถูกต้อง ลูเคเชียก็ไม่รู้จะพูดยังไงต่อ อีลิเทียจ้องไปที่เธอเลยพูดว่า เจ้าอย่าคิดว่าข้าโง่เหมือนกับพ่อและสามีของข้า ข้ารู้ทันเจ้าทุกอย่าง ข้ายังมีเรื่องที่จะต้องสะสางกับเจ้าอีกเยอะ และข้าก็อยากจะให้มันจบเร็วๆด้วย ลูเคเชียที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รู้จะพูดยังไง ฝั่งเกเบอร์ก็ถามไปทันทีว่าและเจ้าสปาร์ตาคัสมันอยู่ไหน และก็ได้รายงานตอบกลับมาว่ามันหนีเข้าไปในป่า ตอนนี้คนของเรากำลังได้ติดตามมันอยู่ อีกไม่นานก็คงจะจับมันได้ ฝั่งเกเบอร์ก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ และสั่งให้นำตัวนักโทษเหล่านั้นไปขังไว้ พวกของคิกซัสถูกจับไปขังไว้ในกรง และพวกเขาก็ได้เจอกับดอทเทเล่อยู่ในนั้น ซึ่งเมื่อคิกซัสเห็นแบบนั้นก็ถามไปทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ฝั่งดอทเทเล่ก็ตอบไปว่าเพราะความโง่เขลาของข้าเอง จนทำให้ข้าต้องมาลงเอยที่นี่ และคิกซัสก็บอกข่าวดีกับดอทเทเล่ว่านีเวียนั้นยังมีชีวิตอยู่ แถมเขายังสามารถช่วยให้เธอเป็นอิสระได้แล้วด้วย ฝั่งดอทเทเล่เมื่อได้ยินแบบนั้นก็ดีใจด้วยเช่นกัน และภาพก็ตัดมาที่นีเวีย เธอเอาแต่นอนฝันร้ายอยู่ตลอด มีล่าจึงต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ตอนนี้ทุกคนต่างเหนื่อยล้าเป็นอย่างมาก และพากันนอนพักผ่อนจนหมด มีเพียงแต่พระเอกกับมีล่าเท่านั้นที่ยังนอนไม่หลับ ตอนนั้นมีล่าก็ออกมาคุยกับพระเอกที่ยืนเฝ้ายามอยู่รอบๆที่ตั้งแคมป์ เขาไม่สามารถหลับได้เพราะพวกทหารโรมันอาจจะโผล่มาได้ทุกเมื่อ แต่แล้วในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงนีเวียกรีดร้องออกมาอย่างจัง ทั้งสองจึงรีบวิ่งไปที่ตั้งแคมป์ และก็พบว่าพวกทหารโรมันได้บุกเข้ามาที่นั่นแล้ว พระเอกจึงรีบเข้าไปต่อสู้กับทหารโรมันเหล่านั้นอีกครั้ง พวกเขาจัดการทหารเหล่านั้นไปเยอะพอสมควร แต่ว่าพวกมันก็ยังมีอีกเยอะมาก และพวกพระเอกก็เสียชีวิตไปอีกหนึ่งคน และนาเซียก็โดนดาบแทงเข้าใส่อย่างจัง พระเอกที่เห็นแบบนั้นจึงรีบเข้าไปช่วย และจัดการทหารเหล่านั้นไปได้จนหมด ตอนนี้นาเซียบาดเจ็บหนักไม่สามารถเดินต่อไปได้ ตัดภาพกลับมาที่บ้านของบาเทียตัส คืนนั้นพวกเขาก็ได้จัดงานเฉลิมฉลองกัน และอัลบีเนียสก็ไม่ลืมที่จะถามถึงสปาร์ตาคัส เพราะว่าเกรเบอร์ได้บอกเอาไว้ว่าจะนำตัวสปาร์ตาคัสมาลงโทษให้ได้ ซึ่งเมื่อเกรเบอร์ได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบประกาศกับทุกคนทันที โดยบอกว่าใกล้จะถึงเวลาในการแก้แค้นแล้ว ทหารของข้าได้กลับมาพร้อมกับข่าวของสปาร์ตาคัส พวกเขาจนเจนจะจับสปาร์ตาคัสได้อยู่แล้ว และข้าก็ขอนำเสนอความคืบหน้า หลังเขาพูดจบเหล่าทหารก็พาพวกที่เขาจับได้ออกมา คือคิกซัสลาสกอตดอตเทเล่และนักสู้อีกคนหนึ่ง พวกเขาถูกบังคับให้นั่งคุกเข่าอยู่ตรงหน้า และเกรเบอร์ก็พูดกับทุกคนไปว่าทาสเหล่านี้คือสาเหตุที่ทำให้ญาติของพวกท่านต้องมาตาย พวกมันจะต้องชดใช้ด้วยเลือด ซึ่งเมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างก็ดีใจเป็นอย่างมากที่จะได้แก้แค้น เซพีอัสเองก็มองดูด้วยความเครียดแค้นเช่นกัน จากนั้นเกรเบอร์ก็ยื่นดาบให้กับเวเลนิสเพื่อให้จัดการกับพวกทาสเหล่านั้น ฝั่งเวเลนิสก็จับดาบเดินเข้ามา แต่เขากลับไม่ทำเลยพูดกับทุกคนว่าข้าไม่สามารถทำได้ เพราะการกระทำเช่นนี้มันจะเป็นการปล้นความสนุกจากประชาชนคาปัว เราจะปล่อยให้คนเหล่านี้ตายที่นี่ไม่ได้ พวกเขาสมควรถูกประหารในลานประลอง ซึ่งเมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างก็เห็นด้วย เพราะจะได้เห็นการต่อสู้อันดุเดือดในสนาม แต่ทว่าฝั่งเซพีอัสนั้นก็ไม่ยอม เพราะเขาแค้นพวกทาสเหล่านี้เอามากๆ เขาบอกไปว่าอย่างน้อยก็ต้องมีคนหนึ่งที่ต้องตายในคืนนี้ ซึ่งเกรเบอร์เมื่อได้ยินแบบนั้นก็เห็นด้วย และเขาก็จะให้ลูเคเชียเป็นคนเลือก ในฐานะที่เธอเคยเป็นเจ้าบ้านมาก่อน และเคยเป็นเจ้าของของทาสเหล่านี้ แถมยังถูกทาสเหล่านี้ทำร้ายอย่างแสนสาหัส ซึ่งอัลบีเนสเองก็เห็นด้วย และก็เชิญลูเคเชียเลือกทาสมาคนหนึ่งเพื่อจะทำการล้างแค้น ฝั่งลูเคเชียก็สวมบทบาทเป็นร่างทรงอีกครั้ง เธอเดินเข้ามาหานักสู้เหล่านั้นเพื่อทำการเลือก เธอยกมือขึ้นและเดินผ่านคนเหล่านั้นไปคนแล้วคนเล่า และพอมาถึงคิกซัสเธอก็หยุดทันที เพราะว่าเธอกับคิกซัสนั้นเคยเป็นโจทก์เก่ากันมาก่อน คิกซัสเองก็มองดูอยู่แบบนั้น เหมือนเขาจะรู้ชะตากรรมของตัวเอง แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรทั้งสิ้น ฝั่งลูเคเชียก็พูดว่าเทพได้เลือกแล้วเขาคนนี้แหละ และชี้ไปที่ชายอีกคนหนึ่งไม่ใช่คิกซัส จากนั้นพวกเขาก็นำตัวนักสู้คนนั้นออกไป และเมื่อมีจังหวะลูเคเชียก็ได้เดินเข้ามาพูดกับคิกซัสว่า อย่าคิดว่าเบื้องบนแสดงความเมตตาต่อเจ้านะ ข้าต่างหากล่ะที่ยังทำให้ความตายของเจ้าช้าลง แต่คิกซัสก็ตอบไปว่าชีวิตและหัวใจของข้ามอบให้กับนิเวียคนเดียวเท่านั้น รู้ไหมว่านางยังไม่ตาย ตอนนี้นางเป็นอิสระอยู่ห่างจากน้ำมือของเจ้าแล้ว ซึ่งเมื่อลูเคเชียได้ยินแบบนั้นก็โมโหเอามากๆ เธอพูดสาปส่งคิกซัสต่างๆสารพัดว่าจะต้องตายอย่างหมาข้างถนนอยู่ในลานประลองในไม่ช้านี้ ส่วนนักสู้คนนั้นก็ถูกจับมัดห้อยตองแตง และให้เหล่าชนชั้นสูง ใช้มีดเฉือนเนื้อของเขาออกมาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เพื่อเป็นการล้างแค้นให้กับญาติของพวกเขา นักสู้คนนั้นก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่เหล่าชนชั้นสูงต่างพากันมองดูพร้อมกับเสียงโห่เราะ ซึ่งนั่นมันบ่งบอกถึงจิตใจอันดำมืดของพวกนายทาสที่มองพวกทาสเหมือนไม่ใช่มนุษย์ พวกเขาสลับกันเฉือนนักสู้คนนั้นคนแล้วคนเล่า และตัวตั้งตัวตีในการกระทำในครั้งนี้ก็คือเวลินิส ทุกคนต่างชื่นชอบเขาเป็นอย่างมาก แม้แต่อัลบีเนสเองก็ยังอยากจะได้เขามาเป็นลูกเขย ฝั่งเอลีเทียเองก็อยากจะหย่ากับเกรเบอร์เช่นกัน และจะมุ่งเป้าไปหาเวลินิสแทน เธอจึงรีบเข้ามาบอกพ่อของเธอแบบนั้น ฝั่งอัลบีเนียสเมื่อได้ยินแบบนั้นก็อึ้งไปสักพัก และเขาก็ตอบไปว่า ถึงแม้ว่าเกรเบอร์นั้นไม่เคยทำความผิดใหญ่โตอะไร แต่เขาก็ไม่เคยเกื้อหนุนตระกูลเราเลยแม้แต่น้อย แต่ถึงยังไงเจ้าก็ยังอุ้มท้องลูกของเขาอยู่ เจ้าเลิกคิดเรื่องนี้ได้แล้วข้าเองก็เลิกคิดไปนานแล้วด้วย อิลิเทียที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รู้จะพูดยังไงต่อ ฝั่งลูเคเชียเองก็มองดูทั้งสองเหมือนกับมีแผนอะไรบางอย่าง ส่วนเซเปียก็เข้าไปอ่อยเวเลนิสอย่างต่อเนื่อง และนั่นมันก็ทำให้เซปีอัสไม่พอใจเป็นอย่างมาก ตัดภาพกลับมาที่พวกพระเอก ตอนนี้พวกเขาเหลือกันแค่ไม่กี่คน แถมนาเซียก็ยังบาดเจ็บหนักอีกด้วย พวกเขาเดินมาทั้งคืนเมื่อเจอกับแหล่งน้ำจึงหยุดพัก ตอนนี้อาการของนาเซียย่ำแย่มาก และก็มีบางคนอยากจะช่วยให้นาเซียพ้นทุกข์ไปซะ เพราะเลือดของเขาไหลออกมาไม่ยอมหยุด และมันจะเป็นเครื่องนำทางให้ทหารโรมันมาเจอพวกเขา หากยังพานาเซียไปด้วยพวกเขาก็อาจจะตายทั้งหมด แต่พระเอกก็ไม่ยอมให้พวกนั้นทำอะไรนาเซีย และแล้วในตอนนั้นเนเวียก็พูดขึ้นว่าคิกซัสเคยรอดตายจากการต่อสู้กับทีโอโคลิสมาได้ เพราะหมอใช้ไฟปิดบาดแผลของเขา บางทีไอ้หนุ่มคนนี้เขาก็อาจจะรอดก็ได้นะถ้าหากว่าเราทำแบบนั้น แต่นักสู้เหล่านั้นก็ไม่อยากให้จุดไฟ เพราะไฟจะดึงดูดพวกทหารโรมันมาที่นี่มากขึ้น เมื่อมันเป็นเช่นนั้นพระเอกจึงให้นักสู้สองคนที่เหลืออยู่ มุ่งหน้าไปหาพวกแอคลอนก่อน ส่วนตัวเขากับมิล่าและเนเวีย ก็จะอยู่ที่นี่เพื่อช่วยจัดการกับนาเซีย หลังตกลงกันเสร็จนักสู้สองคนนั้นก็ออกเดินทางต่อ จากนั้นพวกพระเอกก็เริ่มก่อไฟ เพื่อจะทำการปิดบาดแผลให้กับนาเซีย ตอนนั้นพระเอกก็ได้พูดกับมิล่าไปว่า เมื่อข้าทำเสร็จแล้วเจ้าจงรีบดับไฟให้เร็วที่สุดเพราะพวกทหารโรมันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ และเมื่อดาบของเขาร้อนได้ที่แล้ว ก็ทำการปิดบาดแผลให้กับนาเซียทันที นาเซียก็เจ็บปวดจนแทบทนไม่ไหว แต่เขาก็ยังคงพยายามที่จะไม่ร้องออกมา และมีล่าก็รีบมาดับไฟนั้นทันที แต่ทว่ามันก็สายเกินไปแล้ว เพราะพวกทหารโรมันได้กลิ่นควัน และรีบมุ่งหน้าตรงมาที่นั่น พวกพระเอกจึงต้องรีบหนีต่อ ตัดภาพกลับมาที่บ้านของบาเทียตัส หลังจากที่พวกเขาได้ทำการแก้แค้นอย่างเมามันแล้ว ในที่สุดก็มาถึงตาของเซเปีย เวเลนิสก็พยายามสอนให้เธอจัดการกับนักสู้คนนั้น แต่เธอก็บอกไปว่าเธอไม่เคยจับดาบมาก่อน เพราะว่าพี่ชายของเธอนั้นไม่ยอมให้เธอจับ ส่วนเซพีอัสก็มองดูด้วยความหึงหวง แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เวเลนิสจับมือของเซเปียเพื่อจะเข้าไปจัดการกับนักสู้คนนั้น แต่พอเอาเข้าจริงๆเธอก็ไม่กล้าทำ ฝั่งเวเลนิสเมื่อเห็นแบบนั้นก็รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก อิลีเทียที่เห็นแบบนั้นก็ยิ้มออกทันที เธอเดินเข้าไปแย่งดาบจากเซเปียเลยพูดว่าแขกผู้มีเกียรติของเราวอนขอกับมือที่อ่อนหัดมากเลยล่ะ หลังพูดจบเธอก็หันไปจัดการกับนักสู้คนนั้นทันที เธอไม่มีความเกรงกลัวอะไรเลยสักนิด เวเลนิสเมื่อเห็นแบบนั้นก็ชอบอิลีเทียไปใหญ่ และท่านเจ้าเมืองที่เห็นแบบนั้นก็แอบกระซิบเกเบอร์ไปว่าเมียของท่านไม่เกรงกลัวที่จะเอาชีวิตคนเลยนะ เกเบอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รู้จะตอบยังไง เพราะไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันดีหรือว่าไม่ดีกันแน่ จากนั้นอัลบีเนียสก็ออกมาสูดอากาศอยู่ที่ระเบียงตามลำพัง ลูเคเชียก็ได้ออกมาคุยกับเขาด้วย ตอนนี้อัลบีเนียสกำลังมีความกังวลเกี่ยวกับอิลีเทีย ซึ่งเมื่อลูเคเชียได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่า มีอะไรอยากจะให้ข้าช่วยไหม ท่านสามารถกระซิบบอกข้าได้นะ ข้าจะอ้อนวอนต่อเบื้องบนเพื่อสนองความต้องการของท่าน ฝั่งอัลบีเนียสก็ตอบไปว่าข้อเสนอแนะของเจ้ามันน่าชื่นชมมากนัก และทั้งสองก็คุยกันต่อไปยาวๆ ส่วนทางฝั่งเซเปียเธอก็ได้แอบมาร้องไห้อยู่คนเดียวด้วยความผิดหวัง เซพีอาสที่เห็นแบบนั้นก็ทนไม่ไหว จึงรีบพาเซเปียออกไปจากที่นั่นทันที ส่วนทางฝั่งเวเลนิสก็ได้พาหญิงสาวสองคนเข้ามาในห้อง แต่ทว่าอิลิเทียกลับตามเข้ามาในนั้นด้วย เวเลนิสจึงให้สองสาวนั้นออกไป เมื่อพวกเขาอยู่ด้วยกัน2ต่อ2อิลิเทียก็พยายามอ่อยเวเลนิสอย่างสุดชีวิตและเวเลนิสก็เล่นด้วยเพราะเขาก็ชอบอิลิเทียมานานแล้วเช่นกันและตอนนั้นอิลิเทียก็ถามไปว่าทำไมท่านถึงสนใจหญิงสาวสองคนนั้นฝั่งเวเลนิสก็ตอบไปตามตรงว่าเธอเหล่านั้นไม่มีข้อผูกมัดใดๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งงานหรือว่าเรื่องทายาทซึ่งเมื่ออิลิเทียได้ยินแบบนั้นก็ถามไปว่าแล้วถ้าหากว่าหญิงที่อยู่ตรงหน้าของท่านตอนนี้ปราศจากข้อผูกมัดเหล่านี้ล่ะพ่อของข้าไม่เคยชอบเกรเบอร์เลยสักนิดหากมีสามีที่เหมาะสมและเท่าเทียมกันมันจะทำให้จุดหมายของเราไปไกลมากขึ้นซึ่งเมื่อเวเลนิสได้ยินแบบนั้นก็เล่นด้วยหากว่าอิลิเทียปราศจากข้อผูกมัดเหล่านี้เขาก็พร้อมที่จะแต่งงานกับอิลิเทียใหม่ซึ่งเมื่ออิลิเทียได้ยินคำตอบแบบนั้นก็ดีใจมากเธอรีบเดินเข้ามาในงานเพื่อตามหาพ่อของเธอเธอมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มอยู่ตลอดเพราะกำลังจะได้ชีวิตใหม่เธอเดินหาทั่วทั้งงานแต่ก็ไม่เจอพ่อของเธอเธอจึงรีบเข้าไปดูในห้องและทันใดนั้นเธอก็ได้เจอกับภาพที่สุดช็อกเพราะตอนนี้ลูคีเชียกำลังควบม้าอัลบิเนียสอยู่อิลิเทียที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจจนพูดอะไรไม่ออกลูคีเชียเองก็จ้องมองเธออยู่แบบนั้นแต่ไม่พูดอะไร และภาพก็ตัดกลับมาที่พวกพระเอกอีกครั้ง พวกเขาได้พากันวิ่งหนีมาอย่างต่อเนื่อง จนมาถึงยังสถานที่แห่งหนึ่ง พวกเขาก็รู้สึกว่ามีคนกำลังวิ่งตรงมาหาพวกเขา พระเอกรีบวางนาเซียลง และเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่จะมาถึง แต่ทว่าคนที่มานั้นกลับเป็นหนึ่งในนักสู้ที่เพิ่งแยกจากพวกเขาไป เพราะพวกเขาได้ไปปะทะกับทหารโรมัน และเขาก็เลยคลาดจากนักสู้อีกคนหนึ่ง เขาจึงรีบมุ่งหน้าตรงมาทางเดิม ฝั่งพระเอกเมื่อรู้แบบนั้นจึงบอกทุกคนให้รีบเดินทางต่อ พวกเขาวิ่งต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดพัก จนในที่สุดก็มาเจอกับนักสู้ที่คลาดจากพวกของเขา และนักสู้คนนั้นก็เสียชีวิตถูกห้อยต่องแต่งลงมาจากต้นไม้ พวกเขาที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก และแล้วทันใดนั้นพวกทหารโรมันก็วิ่งกู่เข้ามาใส่พวกเขา พระเอกก็รีบวางนาเซียลงเลยสู้กับทหารโรมันเหล่านั้น พวกเขาจัดการทหารโรมันไปหลายคน แต่ว่าพวกพระเอกที่เหลือเป็นคนสุดท้าย ก็โดนอาชัวเข้ามาจัดการทางด้านหลังจนเขาเสียชีวิตคาที่ ส่วนทางฝั่งพระเอกก็โดนจัดหนักจัดเต็มจนดาบของเขาหลุดมือไป แต่เขาก็ยังคงสามารถต่อสู้กับทหารเหล่านั้นได้ เขาได้จัดการทหารเหล่านั้นไปทีละคนทีละคน และในขณะที่พระเอกล้มลงไป คนสนิทของเกเบอร์ก็จะเข้ามาจัดการเขา มีล่าที่เห็นแบบนั้นก็รีบจับดาบเข้าไปสู้ แต่ก็โดนคนสนิทของเกเบอร์จัดการจนเธอล้มลงไป และในตอนนั้นพระเอกก็ได้จังหวะแทงหอกใส่คนสนิทของเกเบอร์อย่างจัง เขาบาดเจ็บหนักล้มลงอยู่กับพื้น ส่วนตัวพระเอกก็เข้าไปจัดการกับคนอื่นต่อ อาชัวที่เห็นแบบนั้นจึงรีบพยุงคนสนิทของเกเบอร์หนี ระหว่างทางเขาก็พูดขึ้นว่าข้าบอกเจ้าแล้วใช่ไหม ว่าคนของเจ้ามันสู้กับพวกของสปาร์ตาคัสไม่ได้ ตอนนี้เจ้าเชื่อข้าหรือยัง และเขาก็รีบพาคนสนิทของเกเบอร์ออกไปจากที่นั่น ทางฝั่งพระเอกเองก็ไม่มีเวลาตามไป เพราะเขายังจำเป็นจะต้องสู้กับทหารที่อยู่แถวนั้นอยู่ และเขาก็สามารถจัดการทหารเหล่านั้นได้ทั้งหมด ส่วนทางฝั่งอาชัวที่พาคนสนิทของเกเบอร์หนี พอหนีมาได้สักระยะหนึ่งเขาก็ไปต่อไม่ไหวอีกต่อไป แต่คนสนิทของเกเบอร์ก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาสั่งให้อาชัวไปเรียกทหารที่เหลือที่อยู่กระจัดกระจายอยู่ทั่วป่ามาที่นี่ให้หมด แต่อาชัวก็ไม่ยอมทำตามโดยบอกว่ามันไม่ทัน แต่คนสนิทของเกเบอร์ก็ไม่ฟังอะไรทั้งสิ้น เขาพูดขึ้นว่าข้าเป็นชาวโรมัน ข้าจะสู้จนเลือดหยดสุดท้าย จากนั้นเขาก็ตะโกนอย่างสุดเสียง เพื่อให้คนของเขารู้ว่าสปาร์ตาคัสอยู่ที่นี่ ฝั่งอาชัวก็กลัวพระเอกจะได้ยินและตามมา เขาจึงรีบเอามืออุดปากไว้เลยพูดว่า แต่ข้าไม่ใช่ชาวโรมันและข้าก็ไม่อยากตายคืนนี้ด้วย หลังพูดจบเขาก็จัดการคนสนิทของเกเบอร์ทันที ส่วนทางฝั่งพระเอกเมื่อจัดการทหารโรมันเหล่านั้นได้หมดแล้ว เขาก็รีบมาดูอาการนักสู้พวกของเขา แต่นักสู้คนนั้นก็ไม่สามารถเดินทางได้อีกต่อไป ตอนนั้นเขาก็ได้พูดกับเนเวียว่า อย่าปล่อยให้สิ่งที่ทำมันสูญเปล่า จงมีชีวิตรอดและเห็นโรมันมอดไหม้ให้ได้ หลังพูดจบเขาก็สิ้นใจ ซึ่งเมื่อนีเวียเห็นแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนัก ที่ทุกคนต้องมาตายแบบนี้ก็เพื่อมาช่วยเธอคนเดียวเท่านั้น เธอทรุดลงกับพื้นด้วยความเสียใจ ตอนนี้พวกเขาเหลือกันแค่4คนเท่านั้น คือพระเอกมีล่านีเวียและนาเซีย มีล่าก็มาประคองนีเวียลุกขึ้นเพื่อจะออกเดินทางต่อ ตัดภาพกลับมาที่เอลิเทีย เธอก็ได้มาดักรอลูคิเชียอยู่หน้าห้อง พอลูคิเชียออกมาเธอก็พูดขึ้นทันทีว่า เจ้าคิดว่าการทำแบบนี้มันจะช่วยเจ้าได้อย่างนั้นหรอ ซึ่งเมื่อลูคิเชียได้ยินแบบนั้นก็พยายามบอกว่าเจ้าเข้าใจผิดแล้วล่ะ แต่เอลิเทียก็ไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นเพราะเธอเห็นเต็มสองตา เธอพูดกับลูคิเชียไปว่า เจ้าไม่ต้องมาแนะนำอะไรข้าทั้งสิ้นข้าไม่ยอมอยู่แทบเท้าของเจ้าหรอกนางแพทย์สยาชาติชั่ว ซึ่งเมื่อลูคิเชียได้ยินแบบนั้นสีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที เธอถามกลับไปตรงๆว่า นี่เจ้ามองข้าต่ำขนาดนั้นเลยเชียวหรอ จริงอยู่ที่ก่อนหน้านี้ข้าเคยทำอะไรไม่ดีกับเจ้าเอาไว้หลายอย่าง เพราะว่าข้าอิจฉาในความสาวความสวยของเจ้า แต่ตอนนี้ข้ากำลังพยายามทำทุกอย่างเพื่อแก้ไขมัน ซึ่งเมื่ออีลีเทียได้ยินแบบนั้นก็ถามไปตรงๆเช่นกันว่า เจ้าจำได้ใช่ไหมว่าระหว่างเรามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และลูคิเชียก็ตอบไปว่าข้าจำมันได้ทุกอย่าง ซึ่งเมื่ออีลีเทียได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งโกรธเป็นอย่างมาก เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าวว่า อย่ารีบบังอาจมาขู่ข้าอีก และเธอก็ตบลูคิเชียอย่างจัง เธอเข้ามาบีบคอลูคิเชียและพูดว่าข้าจะกระแทกหัวของเจ้ากับพื้น เหมือนกับที่ข้าได้ทำกับไลคีเนีย เรื่องราวทั้งหมดมันจะได้ตายไปพร้อมกับเจ้า แต่ลูคิเชียก็ตะกุกตะกักบอกไปว่า ตอนนี้พ่อของเจ้ายอมให้เจ้าหย่าแล้ว นั่นมันเป็นเหตุผลที่ข้านอนกับเขา ซึ่งเมื่ออีลีเทียได้ยินแบบนั้นก็หยุดชะงักทันที จากที่กำลังจะฆ่ากลายมาเป็นขอบคุณลูเคเชียอย่างยกใหญ่ ที่ทำให้พ่อของเธอยอมให้เธอหย่าได้ ตอนนี้ทั้งสองกลับมาเข้าใจกันและกลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันอีกครั้ง และเมื่องานเลี้ยงจบลง เวเลเนสก็เข้ามาขอบคุณเกเบอร์ยกใหญ่ ที่จัดงานต้อนรับเขาอย่างยอดเยี่ยม และเขาก็พูดกับเกเบอร์ไปว่า ขอให้เราลืมเรื่องในอดีตไปซะ ต่อจากนี้ไปเราจงมองแต่อนาคตข้างหน้า หลังพูดจบเขาก็เดินไปกับอัลบีเนียส ส่วนทางฝั่งเกเบอร์นั้นก็ดีใจมาก และรีบมาขอบคุณลูคิเชียยกใหญ่ โดยบอกว่าข้าต้องขออภัยด้วย ที่ข้าแคลงใจเจ้าก่อนหน้านี้ ตอนนี้ข้ารู้แล้วล่ะว่าสิ่งที่เจ้าทำไปก็เพื่อเรา แต่หารู้ไหมว่าตอนนี้พวกนั้นกำลังรวมหัวกัน เพื่อจะเขี่ยเขาทิ้งให้พ้นทาง เช้าวันต่อมาที่พวกพระเอกก็พากันวิ่งหนีอย่างทุลักทุเล ตอนนี้พวกเขามองเห็นภูเขาขนาดใหญ่ลูกหนึ่ง มันมีชื่อว่าวิซูเลส เลยภูเขานั่นไปก็จะเจอกับพวกแอกลอน พวกเขาต้องเดินไปอีกประมาณครึ่งวันก่อนจะถึงที่นั่น แต่แล้วทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงผู้คนไล่ตามพวกเขามาอีก ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้ชะตากรรมของตัวเองว่าคงหนีไม่รอดแน่ พระเอกจึงสั่งให้มิล่าพาทุกคนหนี ส่วนตัวของเขาก็จะอยู่สู้กับพวกนั้น ฝั่งมิล่าเองก็ไม่ยอมไปไหน เธอบอกไปว่าข้าจะอยู่ข้างกายเจ้า และถ้าหากว่าจะตายข้าก็จะตายไปพร้อมกับเจ้า เมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นก็ยอมให้เธออยู่ด้วย พระเอกให้นีเวียดูแลนาเซีย ส่วนพวกเขาก็เตรียมพร้อมที่จะสู้กับทหารโรมันเหล่านั้น ทั้งสองจ้องมองหน้ากันและพร้อมที่จะตายไปด้วยกัน พวกนั้นวิ่งเข้ามาประจันหน้ากับพวกเขาจำนวนมาก พวกมันมีกันเยอะมากยังไงพวกพระเอกก็คงไม่รอดแน่ แต่โชคดีที่คนเหล่านั้นไม่ใช่ทหารโรมัน แต่กลับเป็นพวกของแอกลอนที่ตามมาช่วยพวกเขา แอกลอนที่ได้เจอกับพระเอกก็ดีใจมาก ฝั่งมิล่าเองเมื่อเห็นแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมาทันที เพราะเธอคิดว่าจะต้องตายแล้วซะอีก พวกเขาดีใจมากที่แอกลอนกลับมาช่วย แอกลอนก็รีบเข้าไปดูอาการของนาเซียด้วยความเป็นห่วง นาเซียเองก็ยังคงยิ้มได้เมื่อเห็นหน้าแอกลอน พระเอกกับมีล่าก็จ้องมองหน้ากันด้วยความโล่งอกที่สามารถรอดพ้นจากน้ำมือของโรมันได้ และ EP ที่ 4 ก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 4 บอกได้คำเดียวว่าตอนนี้เนื้อเรื่องกำลังจะเริ่มเข้มข้น พวกพระเอกสูญเสียไปเยอะมาก และต้องพากันหนีตายอย่างโหซุกโหซุน ในขณะที่พวกของคิกซัสเองก็ถูกจับได้ และถูกนำตัวไปทารุณอย่างแสนสาหัส พวกนายทาสมองพวกเขาเหมือนไม่ใช่มนุษย์ เป็นเหมือนแค่ก้อนเนื้อก้อนหนึ่งเท่านั้นไม่มีค่าอะไรทั้งสิ้น และ EP ต่อไปจะยิ่งเดือด การปะทะกันระหว่างทาสกับนายทาสกำลังจะปะทุขึ้น ขอบอกเอาไว้ก่อนนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาด EP หน้าเราคงจะได้รู้กัน แต่สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ